สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆพ้อกันอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้มาตอน สิบโมงแล้วพี่น้อง สิบโมงเช้าของฟินแลนด์เนาะจ้ะเจี๊ยบก็เพิ่งออกกำลังกายมาเสร็จ ออกกำลังกายอยู่ยิมเนาะจ้ะเพราะยิมใกล้บ้านเปิดแล้ว แต่ก่อนน่ะเจี๊ยบสิออกมาย่างซุมื้อตอนเช้าบัดนี้ยิมยิมข้างไอ้ยิมแถวๆบ้านเปิดก็เลยมาออกกำลังกายนะจ๊ะแฟนก็เบิ่งลูกอยู่บ้าน สลับกันมา เจี๊ยบสิลุกมาแต่เช้าๆอะเนาะจ้ะแฟนก็สิมาแบบสายๆแหน่ แต่บ่รู้ว่ามื้อนี้แฟนสิมาบ่ <laughs> บรรยากาศเช้าๆเนาะพี่น้อง เด็กนักเรียนไปโรงเรียนกันหมดแล้ว ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ย่างกลับบ้านแล้วจ้ะ ย่างกลับบ้าน แล้วใส่เบิ่งดอกไม้พี่น้องงามงามดอกไม้ ช่วงฤดูร้อนเนาะจ้ะ พนักงานเขาก็เอาเอามาลงใส่กระถางไว้ เวลาฤดูร้อนมาเบิ่งอะ สวยมากอะ เจ๊ก็บ่รู้ว่ามันเป็นดอกอิหยังเนาะจ้ะ ดอกนี้แฮ่งแต่งาม แนมมาเหลือแบบเหลืองชุ่มเลยเนาะพี่น้องเบิ่ง เบิ่งเนี่ย เดี๋ยวสิไว้เป็นภาพหน้าปกเนาะจ้ะ เจี๊ยบก็สิออกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็พักมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ อันนี้ก็เทิงสิเป็นรถไฟนะพี่น้องเจี๊ยบก็สิย่างไต่ ไต่อุโมงค์ ไต่สะพานเนาะแม่นไต่อุโมงค์ ย่างซุมื้อเนาะจ้ะทางนี้ คือหนึ่งอาทิตย์น่ะเจี๊ยบสิออกกำลังกายแบบประมาณหกวันถึงห้าวันเนาะพี่น้องสิหยุดประมาณหนึ่งมื้อถึงสองมื้อเพราะว่ามันออกหักโหมบ่ได้แล้วจ้ะ สิออกเต็มมื้อเจ็ดมื้อบ่ได้ แฟนบอกว่าเดี๋ยวแบบ ร่างกายมันบ่ไหวเนาะจ้ะ จะยัง เพราะว่าจะพยายามสิแบบให้ออกแบบ ให้หน้าท้องแม่พี่น้องเพราะว่าเรามีลูกเนาะ มันจะมีหน้าท้องแบบน้องหมาแม่พี่น้อง รถไฟ ไป ทางนี้ไปติ๊ก ไปติ๊กก็ได้ไปในเมืองก็ได้เนาะจ้ะ ไป airport ไปสนามบิน เด็กน้อยแล่นย้านบ่ทันรถไฟ วันนี้แดดดีดีพี่น้องมึงแดดดีคักเจี๊ยบว่าเจี๊ยบสิชวนแฟน ไปหาย่างเล่นในเมืองแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นมี holiday สองสองสองอาทิตย์วันหยุดสองอาทิตย์ก็เลยว่าสิชวนเพิ่นไปบ่อยากให้อยู่แต่บ้านแล้วจ้ะต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้อง สีเหลือง สีเหลืองแจ่มๆมาแล้วเมื่อคืนเอเมนก็บ่ค่อยนอนจ้ะนอนนอนตื่นตื่นแขวไอ้ฟัน ฟันเขาสิงอกอีกซี่หนึ่งแล้วจ้ะฟันจะงอกอีกซี่หนึ่งแล้ววันนี้เหมือนนางแบบเจ็บเหงือกเฮ็ดให้แบบฮ้องไห้เนาะจ้ะนอนแบบบ่สนิทประมาณแบบเที่ยงคืนตีสามสิเพิ่นก็ลุกมางอแงเจ็บก็เลยขึ้นมานอนนำก็เลยถึงเช้าเลยบัดนี้ต้นนี้หน่วยสีแดงเต็มต้นเลยพี่น้องเบิ่งหน่วยสีแดงเต็มเลยว้าวฤดูร้อนมันสิหมดแล้วเด้เดี๋ยวจะใส่เบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเต็มต้นเลยอ่ะเดี๋ยวจะใส่เบิ่งนี่เหมือนเป็นแบบนี้ยังโฟกัสบ่นี่เด้อพี่น้องมันจะเป็นหน่วยวงกลมน้อยๆว้าลมเย็นมาก <laughs> ย่างไต่ไต่ห่มไม้เย็นคักผู้ใดออกกำลังกายแบบเหนื่อยๆมาแล้วแบบออกสิแล้วมาย่างแบบถึกลมสิพี่น้องเฮ้ยมีแฮงมีแรงมากถ้าช่วงแปดโมงเช้าแปดโมงเช้าของฟินแลนด์นี่สิเป็นช่วงแบบว่านักเรียนวันปกตินะพี่น้องนักเรียนสิแบบเออไปโรงเรียนสิย่างเพ่นพ่านหลายเนาะจ้ะแต่ว่านี่มันสิบโมงมันก็สิแบบเงียบๆแน่บ่ค่อยมีคนเนาะจ้ะที่จริงทางนี้ก็ไปได้พี่น้องทางซ้ายนี่มันก็สิอ้อมแน่เข้าเขตชุมชนเนาะจ้ะตึกลาแต่ว่าเจี๊ยบสิย่างไปตรงเลยอันนี้เจี๊ยบใส่กล้องเจี๊ยบใส่กล้อง iPhone สิบห้า Pro Max เนาะพี่น้องเจี๊ยบบ่ฮู้ว่ามันสิชัดชัดกว่าหรือ หรือว่า iPhone สิบสาม Pro Max ชัดกว่าเจี๊ยบก็ยังบ่เคยลองนะจ๊ะอันนี้เทื่อแรกกำลังลองเจี๊ยบเอากล้องสิบห้า Pro นะจ๊ะว่ามันสิชัดบ่แต่ว่าเบิ่งตอนนี้มันก็ชัดนะพี่น้องเครื่องบิน เพราะว่าบ้านเจี๊ยบอยู่ไกลอยู่ไกลสนามบินเนาะจ้ะ อันนี้เราก็สิถ่ายแบบ ให้พี่น้องได้รับชมนะจ๊ะบริเวณแถวๆบ่อนเจี๊ยบอยู่ ผู้ใดเบิ่งคลิป เจี๊ยบบ่อยๆก็สิรู้เนาะจ้ะเจี๊ยบก็สิถ่ายสไตล์นี้แหละพี่น้อง ต่อไปนี่ ต้นไม้เขียวๆจั่งซี้ ก็สิบ่มีเนาะจ้ะสิโลนหมด เพราะว่า มันเริ่มเป็นใบเหลืองๆมาแสกๆแล้วนี่ มันร่วง เตรียมพร้อมจะเข้าฤดูกาล ใบไม้ร่วง มันต้องถือจั่งซี้บ่กล้องจั่งซี้ ถ้าพี่น้องเบิ่ง คลิปวิดีโอเจี๊ยบก็อย่าลืมคอมเมนต์นำเด้อจ้ะว่ากล้องมันชัดบ่ กับวิดีโอเก่าๆที่ผ่านมากับกล้องไอ้ตัวเนี้ย อันใดชัดกว่ากันเนาะจ้ะ แต่ว่าเจี๊ยบตอนนี้เจี๊ยบกำลังถ่ายนี่เจี๊ยบก็แนมแบบต้นไม้ใบไม้มันก็มันก็เหมือนจริงนะพี่น้อง คือแบบ สีแท้ๆเลยอะ เพราะว่าบางกล้องนี่มันสิปรับโพด ปรับแบบเกินความจริงเนาะจ้ะ อันนี้ก็สนาม สนามออกกำลังกายพี่น้องเห็นบ่เนาะ อันนี้ ที่เจี๊ยบเคยมาออกอะจ้ะ แฟนก็ถ่ายรูปมาให้เบิ่งนะจ๊ะลูกกำลังกินนม เอมิน เขากำลังพาน้องหมามาย่างแล้วจ้ะ เจี๊ยบก็พยายามแบบสิถ่ายแบบบ่ให้ติดเขาหลายเนาะจ้ะ เมื่อกี้เจี๊ยบปิดกล้องเพราะว่ามีน้องหมานะจ๊ะ เกรงใจเขายันยันถ่ายติดเขา ข้างหน้านี่ก็จะเป็นป้ายรถเมล์เนาะพี่น้อง ป้ายรถเมล์ไปห้าง ไปห้างยุมโบแถวบ้านเจี๊ยบ ไปหาพี่บุ๋มก็ได้ ไปหาพี่แอนก็ได้เนาะจ้ะ เบิ่งตามสายนี่ แต่ละป้ายมันก็สิอยู่บ่ไกลจากกันเนาะจ้ะ ป้ายรถเมล์แต่ละป้าย ทางนี้ก็บ่อนที่เจี๊ยบพาน้องหมาไปย่างเลย สนามหมาเนาะพี่น้อง อันนี้ย่างตรงไปก็สิถึงห้าง ห้างแถวบ้านเจี๊ยบเนาะจ้ะ บ้านเขาก็สะอาดสะอ้านดี ว่ามันสิมีรถมาปัดกวาดใบไม้เนาะจ้ะ เกือบซุมื้อ แต่ว่าแล้วแต่บางช่วงพี่น้องบางเทื่อก็มีตอนเช้าบางเทื่อก็มีตอนบ่าย ตอนแลงซี้ อันนี้ข้างหน้า แต่ว่าเครื่อง iPhone สิบสาม Pro Max นั่น เจี๊ยบก็ให้แฟนเป็นคนใช้เนาะจ้ะ แฟนเพิ่นใช้ต่อ เจี๊ยบก็ใช้สิบห้า เพิ่น ว่าเพิ่นว่าเจี๊ยบมักถ่ายวิดีโอถ่ายจั่งซี้นะ อยากให้ภาพมันคมชัดเนาะจ้ะ เด้ตรงนั้นก็สิเป็นห้างจ้ะเห็นป้ายน้ำเงินพี่น้อง เป็นห้างใกล้บ้านเจี๊ยบ ใกล้ๆก็สิเป็นป้ายรถเมล์เนาะจ้ะสองป้าย ป้ายส้มๆน้อยๆเลย เดี๋ยวเจี๊ยบจะขยายบ่ นั่นดิ เห็นบ่ป้ายเหลืองๆพี่น้องที่มามีคนญาติข้ามมันเลย เหลืองๆแล้วมีสัญลักษณ์เป็นรถรถบัสเนาะจ้ะ อันนี้พี่น้องมันห้างแล้วก็ป้ายรถเมล์เนาะจ้ะ เออ จะก็สิย่างตรงไปแล้วจ้ะ กลับบ้าน โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ้าเจี๊ยบก็มาถ่ายบรรยากาศแบบว่า ระหว่างย่างกลับบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ ออกกำลังกายไปนำโตนำพี่น้อง ไปในตัวเนาะจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าได้จ้า อาจจะถ่ายตอนไปในเมืองเนาะพี่น้อง บรรยากาศย่างที่เมืองกับลูกแล้วก็แฟนเนาะจ้ะ แฟนก็สิไปเฮ็ดธุระนำ โอเค บ๊ายบาย